สวัสดีครับ คุณก็อยู่กับผมครับอาจารย์ไก่ครับวันนี้ <laughs> เราลองมาทำส้มตำกินดูนะครับ ในสูตรของอาจารย์ไก่โดยเฉพาะนะครับ ในช่วงของที่เราต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้เราจะตำส้มตำกินกันนะครับ เครื่องปรุงส้มตำก็จะมีพริกกระเทียมมะนาวมะขามเปียกนะครับอ่าอ่ากุ้งแห้งแล้วก็เครื่องพวกถั่วนะครับมะนาวนะครับมะเขือนะครับอ่านะมะเขือเทศนะเริ่มกันเลยนะครับง่ายๆนะครับ วันนี้เราหาทำกินกันที่บ้านมื้อเที่ยงนะครับพริกก่อนนะครับตำพริกก่อนนะครับตำพริกนะครับ เสร็จแล้วตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับง่ายๆนะครับกระเทียมนะครับครกนะครับตำแบบหยาบๆพอนะครับหยาบๆพอนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราตามด้วย นะครับ นะนะให้ละเอียดนิดหน่อยหยาบๆนะหยาบๆไม่เผ็ดมากนะครับ ตามด้วยถั่วครับนะถั่วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วนะครับ ถั่ว นะถั่วฝักยาวนะครับใส่ไปเลยนะครับ ยาว ทำกินเองที่บ้านง่ายๆนะครับนะครับ นะครับ อันนี้ก็ไม่เผ็ดมากนะครับ นะครับ กระเด็นนิดหน่อยครับ นะครับ นะครับ ครับอันนั้นก็เริ่มเลยนะครับกุ้งแห้งนะครับใส่กุ้งแห้งนิดนึงครับ อ่ากุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งก็เพิ่มความนัวไปนิดนึงนะครับนะ ให้เข้ากันนะครับ ทำให้เข้ากันนะครับ เอาละถั่วใส่เยอะหน่อยนิดนึงเพราะว่าจะทำให้ลดความเผ็ดลงไปนะครับจากนั้นเราก็ใส่มะนาวครับบีบมะนาวไปเลยครับนะครับเราก็ใส่ทั้งเปลือกเลยนะครับนะครับใส่ทั้งเปลือกเลยนะครับ ทั้งเปลือกเลยนะครับมะนาวนะครับนะครับต่อไปน้ำตาลปี๊บครับนะครับน้ำตาลปี๊บก็ใส่พอประมาณ นะครับอยู่ที่ เครื่องเครื่อง หวานหวานเนี่ยนะครับกับพวกน้ำตาลกับ น้ำปลาร้าเนี่ยนะครับให้มันไปตัดกันนะครับให้นัวนะครับนะครับ น้ำตาลให้ละลายก่อนนะครับนะครับ น้ำตาลก็ละลายง่ายๆดีนะครับจากนั้นก็น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าเราก็ใส่ นะครับสักหนึ่งทัพพี ต้องเยอะมากต้องชิมก่อนนะครับ นี่เค็มป่ะนิดนึงฮะเติมนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยครับสองทัพพีนะครับ ปลาร้าวันนี้ก็ใช้ของจ่าวิรัต นะครับของเขาก็อร่อยนะครับใช้ได้ นะฮะอันนี้ก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่นี่ครับ น้ำมะขามเปียก อ่า เพิ่มความนัวเข้าอีกนิดนึงนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เรามีน้ำกระเทียมดองครับอ่าอันนี้จะช่วย ชูรสชาติอีกหนึ่งช้อนนะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ มะเขือเทศครับอ่านะครับมะเขือเทศ นะครับนะครับ มะเขือเทศเข้าไปนะครับ นะครับ มะเขือนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ เทศอีกลูกหนึ่งครับ อ่าเทศมันเข้ากันง่ายนะครับอ่านะครับ นะครับ นะครับ อ่าเริ่มเริ่มเข้ากันแล้วครับทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้ว นะครับ คนกันให้เข้ากันนะครับนะคนให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เราชิมนิดหนึ่งนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับชิมนิดหนึ่ง อ่าชิม โอ้โห ใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้วครับรสชาตินัวมากนะครับนะครับนะครับเปรี้ยวหวาน นะครับเผ็ดนิดหน่อยนะครับใส่เส้นเส้นเคล็ดลับก็คือเส้นนะครับนะครับ เอาไปขูดนะครับไปขูดแล้วแช่เย็น อ่าแช่เย็นนะครับทีนี้ก็คลุกด้วยเส้นนะครับคลุกด้วยเส้น นะครับคลุกด้วยเส้นคลุกให้เข้ากัน นะครับ อ่าคลุกให้เข้ากันนะครับ เท่านี้เองนะครับคลุกให้เข้ากัน นะครับนะครับ เอาละนะครับน่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับจากนั้นนะครับ ใส่จานครับใส่จานนะครับใส่จาน อ่านะครับ อ่านี่ครับนะ ก็ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับข้าวเหนียว นะครับวันนี้เรามีข้าวเหนียวร้อนๆมาแล้วนะครับนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับนะเก็บตัวอยู่บ้านนะครับ กับส้มตำของอาจารย์ไก่นะครับรสเด็ดครับลองทำดูครับขอบคุณครับ